ครับวันนี้ผมก็ อยู่แปลง จังหวัดตรังครับกับน้องโกไข่น้องเกาไข่ของผมนะครับ อินเทอร์เน็ตนิ่งๆนะครับ อันนี้ก็สวัสดีครับน้องเกาไข่ครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
ปลูกแตงโมรอบนี้เป็นรอบที่2แล้วนะครับผม
ครับผม
ครับตอนนี้ก็แตงโมได้เครือกำลังออกยอดเดินดีนะฝนตกด้วยนะครับ
ครับผมตรงหนักพี่แต่ว่าไม่มีปัญหาพี่
ครับแล้วรอบแรกเนี่ยที่ปลูกน้องโกไข่กังวลใจไหมครับ
กังวลมากเลยพี่
กังวลมากๆเลยใช่ไหมเพราะว่าแต่ละวันนอน มือไก่หน้าผากเลย <laughs> ลงทุนไปเยอะ <laughs> ใช่ไหมครับ อันนี้รอบที่2เนี่ย
ครับ
มีความกังวลใจไหมครับ
รอบนี้ไม่กังวลแล้วครับพี่
เป็นไงบ้างครับวันนี้เราก็ได้รู้สึก มาฟังเสียง
มีพี่
สดๆ
ครับพี่แล้วก็ อ่านที่มันออกมาที่เห็นพี่จัดยาให้มันก็ดู โอเคดีครับพี่สวยงามมากครับพี่
ครับการจัดยานั้นก็ยามีทั่วไปใช่ไหมครับแต่ว่าคนแนะนำ นี่แหละครับสำคัญ <laughs> มียาดีอยู่ในมือแต่คนแนะนำไม่ดีหรือเราไม่รู้จักสรรพคุณ มันก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ครับ
มีคนแนะนำเป็นมีหมอที่ดีดีกว่า อะไรครับดีกว่าไม่มีใครอยู่ข้างเราเลยเนาะ ครับ
ครับพี่เดี๋ยว
วันที่เรา
ตั้งใจ
เนี่ยเราอยู่คนเดียวหวงเหวงเดี๋ยวเนี่ยยอดมันเนี่ยจับออกมาเลยนะ <laughs> กำลังเดินนะครับน้องเกาไข่เนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนครับที่เป็นมือใหม่ไม่เคยปลูกนะครับน้องเกาไข่เนาะ ต้องขอบคุณน้องโกไข่ด้วยนะครับที่ทำให้หลายๆคนนั้น
ครับผม
ฮึกเหิมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในการปลูกพืชเงินแสนใช่ไหมน้องเกาไข่
ครับเป็นแสนแน่นอนพี่
อันนี้16ไร่เนาะงวดนี้
ครับ
ครับ ต้อง
รอบนี้ตั้งไว้ประมาณ400,000นี่อย่าง
<laughs> ได้แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าดูยอดอวบอันเลยครับ <laughs> ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะครับ ติดต่อครับของเกาไข่
ติดต่อพี่แดนเลยครับพี่ใครสนใจอยากจะเป็นเหมือนผมแดนเลยครับ
ครับผมมีคนแนะนำที่ดีแล้วก็ ผมมั่นใจว่าตัวยาเป็นแค่องค์ประกอบหลักเฉยๆครับที่ ทุกคนนั้นมีไว้ในมือก็ใช้เป็นแต่ผมอยากให้นึกถึงคน แนะนำครับเป็นหมอ คือเรา ล้วนพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับเราอยากมีมิตรภาพที่ดี น้องๆเกาไข่เนาะ
ครับพี่
สำหรับคลิปนี้ผมกับน้องเกาไข่จังหวัดตรังนะครับ ต้องขอกราบสวัสดีเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาคุยสดๆกันที่แปลงอีกนะครับ สวัสดีครับน้องเกาไข่ครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่